สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ผมนำเอาแพทเปสยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกธีม PES 2021 มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวภายในจะสวยขนาดไหนแล้วก็มีวิธีการลงยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ในคลิปนี้ผมจะเอาแพทเปสตัวล่าสุดมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ตัวแพทตัวนี้มันจะแจ่มและเปรี้ยวขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เริ่มแรกให้เราเข้าไปที่ Play Store นะครับ ตรง Play Store นี้นะเห็นไหมครับ กดไปเลยฮะ หลังจากนั้นให้เราไปลงแอป Mega Download นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ติดตั้งก็กดติดตั้งเลยนะครับ ครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วให้เราไปโหลดแอป Google File Manager นะครับ ครับผมกดติดตั้งเลยนะครับ ครับหลังจากที่เพื่อนๆกดติดตั้งทั้ง2แอปเสร็จแล้วให้เราไปกดลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอนะฮะจะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดแพทนะครับ ครับหลังจากที่เรากดที่ลิงก์แล้วมันจะเด้งมาหน้าแบบนี้นะครับให้เรากดไปที่ Open in Mega App นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมฮะสีแดงนี้นะครับ กดเลยนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาในการดาวน์โหลดกับแอป Mega นะครับให้เราไปทำการสร้าง ID Account กับตัวแอป Mega ก่อนนะครับซึ่งเราก็จะใช้ได้ยาวๆนะครับครับแล้วก็เขาให้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลสูงสุดสูงถึง 85 กิกะไบต์เลยนะครับ ซึ่งเยอะมากเลยนะครับสำหรับของฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะใส่คลิปการสมัคร Account ตัวแอป Mega ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเมื่อมันเด้งมาที่หน้านี้แล้วให้เรากดที่ตัวมุมขวาล่างนี้นะครับเห็นไหมครับ บันทึกลงในอุปกรณ์นะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับตรงล่างนี้นะครับ กดเลยครับ แล้วก็ให้เราทำการอนุญาตนะครับ กดอนุญาตเลยนะครับ ให้เราเลือกพื้นที่ในการเก็บตัวไฟล์แพทนะครับในที่นี้ผมจะเลือกเก็บไว้ตรงข้อมูลภายในนะครับให้เรากดไปเลยนะฮะ ตัวโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี้ให้เราตั้งเป็นตามค่าเดิมของเขาเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนกดเลือกนะครับ ตัวข้างล่างนี้ครับคำว่าเลือกเห็นไหมครับกดเลยฮะ ครับผมบันทึกไปยังตำแหน่งนี้เสมอ กดใช่นะครับ หลังจากนั้นตัวแอป Mega จะทำการดาวน์โหลดแพทนะครับ ให้เรารอสักครู่นะครับ ให้เรากดเลื่อนจากข้างบนลงมาดูนะครับ เราเห็นการดาวน์โหลดของไฟล์เห็นไหมครับ ครับเพื่อนๆรอสักครู่นะครับ ครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปลงแพทกันนะครับ โอเค ให้ปิดออกเลยนะครับ ครับขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่แอป File Manager ของ Google นะครับ สีฟ้าๆข้างแอป Mega สีแดงนี่นะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับ ครับผมกดต่อไปนะครับ อนุญาตเลยนะครับ ครับ เมื่อมาเปิดเข้ามาครั้งแรกนี่มันจะมาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงคำว่าเรียกดูนะครับ เห็นไหมฮะ อยู่ตรงกลางข้างล่างสุดนี้นะครับคำว่าเรียกดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ กดเลยฮะ โอเค ครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าที่จัดเก็บข้อมูลภายในนะครับ แล้วก็เพื่อนบางคนก็จะมีคำว่าการ์ด SD ด้วยนะครับ ให้เรากดที่ที่จัดเก็บภายในนะครับ ครับก่อนอื่นให้เราไปเช็คดูว่าแพทที่เราดาวน์โหลดมา มันอยู่ดีหรือเปล่านะครับ ให้เรากดที่คำว่า Mega เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะตรง MEGA นี้นะครับ ครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่ Mega Download นะครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วเราจะเจอแพทที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ ครับให้กดกลับไปก่อนนะครับ ที่ตรงหน้าแรกนะครับ โดยกดที่ลูกศรตรงด้านซ้ายบนสุดนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ครับเราจะกลับมาที่หน้าแรกนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในอีกครั้งนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเข้าไปที่คำว่า Android นะครับ Android ตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเข้าไปที่ OBB นะครับ ตัวล่างสุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ OBB ครับ ให้เพื่อนๆมองหาโฟลเดอร์ JP Konami Per Sam นะครับ ของผมจะอยู่ที่ตัวล่างสุดนี้ครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ ครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเราจะเจอแพทเดิมของตัวเกมเปสของเรานะครับ ให้เพื่อนๆกดลบเลยนะครับ โดยการกดแช่นะครับ ครับ ตรงคำว่าแพทข้างล่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ PATCS นี่นะครับ ให้เรากดแช่เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นให้เรากดลบนะครับ ตรงรูปถังขยะด้านบนนี้เห็นไหมครับ ครับ กดลบเลยนะครับ โอเค กดลบ ครับผม หลังจากนั้นให้เรากลับไปที่หน้าแรกอีกครั้งนะครับ โดยการกดย้อนกลับตรงลูกศรตรงด้านซ้ายบนสุดนี้นะครับ กดไปเรื่อยนะครับ กลับมาหน้าแรกอีกครั้งนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงที่ว่าที่จัดเก็บข้อมูลภายในนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นให้เรามองหาแอป Mega นะครับ MEGA ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ Mega Download นี้นะฮะ กดเข้าไปนะครับ ครับเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วเพื่อนๆเจอกับแพทที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดแตะไปที่ตัวแพทนะครับ เพื่อทำการแตกไฟล์นะครับ แตกข้อมูลเลยนะฮะ หลังจากนั้นให้เพื่อนรอสักครู่นะครับ เพื่อให้เราทำการแตกไฟล์เสร็จสมบูรณ์นะครับ ครับผม เมื่อทำการแตกไฟล์เสร็จแล้วให้เรากดแตะที่คำว่าลบ zip ไฟล์ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แตะเครื่องหมายถูกลงไปนะครับ ตรงคำว่าลบไฟล์ zip นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดที่คำว่าเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จแล้วก็จะได้โฟลเดอร์ Android OBB ขึ้นมานะครับ ให้เรากดแตะเข้าไปนะ กดแตะเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมาถึงหน้านี้นะครับ จะมีโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า patch OBB นะครับ ให้เพื่อนๆกดแตะเข้าไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับ เมื่อแตะเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเจอ patch ที่เราแตกออกมานะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนกดแตะไปที่สามเหลี่ยมตรงข้างๆตัวไฟล์ patch นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตรงรูปสามเหลี่ยมข้างๆไฟล์ patch นี้นะฮะ แล้วกดแตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาแตะตรงที่คำว่าย้ายไปที่นะครับ กดไปเลยฮะ ครับ หลังจากนั้นให้เลือกไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในนะครับ กดแตะไปเลยนะครับ ตัวล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดเลยครับ ครับ ให้กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ Android นะครับ กดไปเลยฮะ แล้วก็โฟลเดอร์ OBB ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดไปที่โฟลเดอร์ JP Konami Per Sam อีกครั้งนะครับ ครับ แล้วก็กดย้ายมาที่นี่ตรงสีน้ำเงินด้านล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดเลยครับ รอจนการย้ายไฟล์เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ครับผมเพียงเท่านี้การลงแพทเปสเวอร์ชันล่าสุดก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันนะครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปกันเลย ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอจากทางช่องของเรานะครับ และก็ฝากแฟนเพจ Facebook PES LOVER ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เอาไว้เข้าไปติดต่อพูดคุยสื่อสารหรือถามไถ่ปัญหากันนะครับ ครับขอบคุณที่ดูจบคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆชอบและถูกใจก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ